ก่อนจะรับชมคลิป อย่าลืมอ่านคำเตือนให้ครบถ้วนด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผมแอดสมาร์ทณเดชน์แห่งโลกเว็บ สาม ครับ เป็นผู้ก่อตั้งเพจ AeAh Crypto GameFi นะครับ ก็วันนี้ผมมีโปรเจกต์จะมารีวิวให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ เป็นโปรเจกต์ที่กำลังเปิด Pre-sale อยู่ด้วยนะครับณตอนนี้นะโปรเจกต์นี้มีชื่อว่า Bitcoin Hyper หรือ btc Hyper นะครับ เป็นโปรเจกต์ Layer ทู Blockchain นะครับ ซึ่งรันอยู่บนเครือข่าย Bitcoin ซึ่งจุดประสงค์ที่เขาทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการทำธุรกรรมที่ล่าช้า และค่าธรรมเนียมที่แพงแสนแพงของ Bitcoin นะครับซึ่งรายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมไปเล่าให้ฟังต่อในช่วงหน้านะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับก็อยากจะขอสักหนึ่งไลค์นะครับหนึ่ง Subscribe หนึ่งแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์เฟซ เฟซเพจ Facebook AeAh Crypto GameFi ด้วยนะครับ แล้วก็ Subscribe YouTube AeAh Crypto GameFi นะครับ แล้วก็ฝาก Twitter ด้วย สอง ช่องทางนะครับ มี AeAh Crypto GameFi นะครับ แล้วก็ Smart Web สาม God นะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็จะมีไลน์กลุ่มด้วยนะครับ AeAh Talk เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับ ในปัจจุบันเนี่ยครับหลายคนคงคิดว่าตัว Bitcoin เนี่ยมันใช้งานได้จริงแค่ไหนนะครับ แล้วถ้าเราอยากเพิ่มให้มันรองรับตัว DeFi NFT หรือ Smart Contract แบบ Ethereum ล่ะทำยังไงใช่ไหมครับ วันนี้นะครับผมจะพามารู้จักกับตัว Bitcoin Hyper โปรเจกต์ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยคือ Layer ทู ที่จะเปลี่ยน Bitcoin ให้ฉลาดขึ้นเร็วขึ้น และใช้งานได้จริงมากขึ้นบนโลกของ เว็บ ทรี Bitcoin Hyper คือ Layer ทู Blockchain ที่สร้างบนเครือข่าย Bitcoin โดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อแก้ปัญหาสำคัญทั้ง สาม อย่างนะครับ นั่นก็คือการทำธุรกรรมที่ช้า มีค่าธรรมเนียมที่สูง และใช้ Smart Contract ไม่ได้ ตัว Hyper เนี่ยแก้ด้วยการใช้เทคโนโลยีใหม่ที่เรียกว่า Solana Virtual Machine หรือ SVM นะครับ มาช่วยให้ระบบรองรับตัว dApps DeFi NFT ได้เร็วจี๋ไปรษณีย์จ๋าเลย คล้ายๆกับ Solana แต่มันเชื่อมอยู่กับ Bitcoin และเทคโนโลยีอื่นๆที่ใช้นะครับ ก็จะมีตัว ZK Proof ด้วยเพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว ใช้ระบบ Proof of Stake แทนการขุดประหยัดพลังงานและเปิดให้ Stake ได้ พูดง่ายๆก็คือเร็วแบบ Solana นั่นแหละ แต่ยังเชื่อมอยู่กับ btc อยู่ เดี๋ยวเราไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมในเว็บไซต์กันเลยครับ และนี่ก็คือหน้าตาของเว็บไซต์นะครับของเจ้าตัว Bitcoin Hyper นะครับก็หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับและทางด้านขวามือที่มีตัวเลขเขาดาวอยู่นะครับก็คือจะเป็นหน้าต่างที่เราไว้ดูตัว Pre-sale ของตัวโทเค็นนี้นั่นแหละครับซึ่งอย่างที่เห็นคือถ้าเวลาหมดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าหมด Pre-sale นะครับมันจะเขียนว่าก่อนที่ราคาจะเพิ่มขึ้น เพราะว่าจากที่ผมศึกษามานะครับทุกๆ สอง วันเนี่ยราคามันจะค่อยๆขยับขึ้นไปนะครับซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะปิด Pre-sale เมื่อไหร่นะนะครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าระดมทุนไปได้กว่าเป็นล้านดอลลาร์ล้าน ยู เอส ดี แล้วนะครับแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยไม่ใช่ financial advice นะครับไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุนนะครับแค่มารีวิวโปรเจกต์ให้ทุกท่านรับชมรับฟังเท่านั้นเองนะครับถ้าใครสนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับสำหรับรอบ Presale ของ Bitcoin Hyper นะครับเขาบอกว่าซื้อ Hyper ซะก่อนที่มันจะขับเคลื่อน layer ที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของ Bitcoin นะครับในที่สุด Bitcoin Hyper ก็ปลดล็อกการทำธุรกรรม Bitcoin ที่เร็วและถูกมากนะครับสิ่งนี้จะปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของ Bitcoin นะครับรวมถึงเรื่องการชำระเงินเหรียญ Meme ต่างๆ dApp ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะครับซึ่งจะถูกจดจำในฐานะปีที่ btc Hyper เนี่ยเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งเลยเขาไฮไลท์ว่า Bitcoin Hyper สร้างอนาคตของ Bitcoin อ่ามี remark นิดนึงนะครับได้รับการตรวจสอบความน่าเชื่อถือหรือ Audit นะครับจาก CoinSouth กับ SpyWolf นะครับก็คลิกน่าจะเป็นลิงก์ครับคลิกลองไปอ่านข้อมูลเพิ่มเติมกันดูนะครับส่วนการซื้อขายก็ เออมันก็เห็นว่าซื้อด้วยคริปโตกับซื้อด้วยบัตรอยู่นะครับ แต่เห็นผมเห็นด้านล่างมันจะมีบอกวิธีการซื้ออยู่นะ เดี๋ยวเราค่อยรีวิวกันนะครับ แล้วก็ตัวโปรเจกต์นี้นะครับได้รับความไว้วางใจจากสื่อดังๆในต่างประเทศเยอะนะครับ เช่น Cointelegraph นี่ก็ใหญ่นะครับ CoinMarketCap นะครับ Bitcoin dot com Cryptonews Binance Square นะครับ Bitcoin Magazine นะครับ แล้วก็ เก้าสิบเก้า Bitcoin นะครับ ก็ก็มีแต่สำนักงานข่าวที่ใหญ่ตัวพอสมควรนะครับสำหรับการทำงานของเจ้าตัว Bitcoin Hyper นะครับ ก็เข้ามาอ่านได้ในเว็บไซต์นะครับ เพราะว่ารายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ผมว่ามาอ่านเองแล้วทำความเข้าใจเองอ่ะน่าจะง่ายกว่านะครับ แล้วก็มี white paper อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตรงปุ่มน้ำเงินตรงนี้ด้านขวาล่างนะครับมาศึกษาเองน่าจะดีและเร็วที่สุดนะครับ และสำหรับวิธีซื้อตัว Bitcoin Hyper นะครับเลื่อนลงมานิดเดียวเราก็เจอแล้วนะครับ ก็คือขั้นที่หนึ่งเนี่ยก็คือหาเหรียญคริปโตจากที่ไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เชื่อมต่อตัว wallet ของเรานะครับกับตัว Presale Portal ขั้นตอนที่ สอง ก็คือคลิก Connect แล้วก็ buy เหมือนเรา buy token ทั่วไปเลยนะครับ ง่ายดีนะครับขั้นตอนที่ สาม ก็เลือกจำนวน Hyper แน่นอนครับ แล้วก็ยืนยันการทำธุรกรรมในกระเป๋าเงิน หากต้องการ stake ไปด้วยเลยให้ตัวเลือก buy and stake อ่านี่เขาแจ้งไว้นะครับ ขั้นที่ สี่ หากชำระด้วยบัตรให้เชื่อมต่อกระเป๋าเงินคริปโต มือถือหรือส่วนขยาย ส่วนใหญ่น่าจะเป็น Extend browser นะครับ คุณเลือก buy with card อ่าอาจจะต้องลง extend นะครับ อันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่ว่าซื้อคริปโตน่าจะง่ายสุด เราวัยรุ่นคริปโตเราใช้คริปโตอยู่แล้ว ก็ขั้นตอนการซื้อก็ทั่วไปครับ connect buy จบนะครับเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพวกข่าวสารตรงนี้ที่แบบว่าสื่อที่เขาเคลมไว้ว่าได้รับความไว้วางใจจากเจ้านั้นเจ้านี้ก็ลองไปกดอ่านกันดูได้นะครับ เราเลื่อนลงมาถึงตัว Tokenomics ดีกว่านะครับ Tokenomics เนี่ยก็มีอยู่ใน white paper เพิ่มเติมนะครับ ไปอ่านกันได้ แต่ผมจะสรุปคร่าวๆนะครับ ก็คือตัวโทเค็นเนี่ยมันมีประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านโทเค็นนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็โดยที่เขาจะแบ่งเป็นอย่างนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบ่งมาจัดสรรโทเค็นสำหรับการพัฒนากิจกรรมและชุมชนนะครับ น่าจะเป็นแนวแนว Community Marketing อะไรประมาณนี้นะครับ ใช้ Activity ของ Community นะครับ อ่า แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อันนี้ อันนี้ Marketing แน่นอน เพราะมันเขียนการตลาดนะครับ แสดงว่าเมื่อกี้คือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์คือของ commu ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยของการตลาดนะครับ คือการใช้ทำสร้างไวรัลของตลาดนะครับ สร้างสื่อนะครับ แบบจ่ายเงิน แล้วก็แบบออร์แกนิก ก็คือเป็นงบสำหรับการทำ พี อาร์ ต่างๆนั่นแหละครับแหมแล้วก็มีรางวัล สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับผู้ที่ใช้ stake แล้วก็โปรโมชั่นอื่นๆนะครับของตัวโปรเจกต์นะครับ แล้วก็มีการไว้ สิบเปอร์เซ็นต์สำหรับเป็นค่า list เข้ากระดานต่างๆนะครับ อันนี้ก็ make sense เพราะว่าหลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับว่าการที่จะ list token เข้ากระดานนู้นกระดานนี้เนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นเขาเขียนไว้ว่าพัฒนาการก็คือน่าจะเป็นงบของฝั่ง develop หรือเปล่าครับไปใช้พัฒนาโปรเจกต์อะไรประมาณนี้ฮะอ่าแล้วก็เลื่อนลงมาครับก็จะมีพวกคนดังต่างๆ มากมายแล้วกันที่เขาเอามาโฆษณานะครับก็มีฮาโลมีจอห์นฟิชเชอร์นะครับก็ลองไปกดดูได้กดเข้าไปก็น่าจะเชื่อมต่อกับ X นะครับเข้าไปดูที่เขาเขียนรีวิวกันไว้ได้เลยนะครับเรามา brief เร็วๆ ก่อนที่จะจบคลิปกันดีกว่าครับก็คำถามที่พบบ่อยนะครับ Bitcoin Hyper คืออะไร อันนี้เราน่าจะบอกไปละนะครับก็ครบถ้วนอบอกครบถ้วนกว่าของมันอีกมั้ยเนี่ย โทเค็น Hyper คืออะไรนะครับ Hyper Token เนี่ยคืออ่าเป็นโทเค็นบนเครือข่าย Bitcoin ใช้สำหรับการทำธุรกรรม staking และการลงคะแนนเสียง โทเค็นนี้จะวางจำหน่ายในช่วงราคาเริ่มต้นของโครงการที่หลายคนยอมรับว่าเป็นโครงการ Presale Crypto ที่น่าซื้อที่สุดในตอนนี้อ่าอวยตัวเองไปอีก โดยใช้เทคโนโลยีการชำระเงิน และการ staking จาก เว็บ ทรี Toolkit นะครับทำไม Bitcoin Hyper ถึงสำคัญอ่าอวยตัวเองรัวๆนะครับ Bitcoin Hyper แก้ปัญหาการทำธุรกรรมที่ล่าช้านะครับค่าใช้จ่ายสูงนะครับโดยยังคงความปลอดภัยระดับ Bitcoin ไว้ โดยที่ btc Hyper เนี่ยผู้ใช้สามารถส่งและรับ Bitcoin ได้แทบจะทันทีด้วยค่าใช้ที่ต่ำมากๆ พร้อมเข้าร่วมระบบเศรษฐกิจ DeFi บน Bitcoin ที่กำลังเติบโต จะซื้อ btc Hyper ได้อย่างไร อันนี้แจ้งไปเบื้องต้นแล้วนะครับ คอนเซปต์เดิม สี่ ขั้นตอนนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ Bitcoin Hyper ทำงานอย่างไร ตรงนี้ข้อมูลค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาในเว็บไซต์ได้ ยังไงผมก็จะแปะไว้ใน description ของคลิปอยู่แล้วนะครับ ยังไงไปลองรับชมรับฟังกันได้ รับชมรับฟัง เออ ยังไงเข้าไปลอง ยังไงเข้าเว็บไซต์ไปศึกษาเพิ่มเติมกันได้นะครับ พูดผิดนิดนึงเมื่อกี้ อ่าคำถามนี้ดีครับ Pre-sale ของตัว Hyper จะสิ้นสุดเมื่อไหร่นะครับ เขาบอกว่าการ ไอ ซี โอ ของ btc Hyper เนี่ยมีจำนวนจำกัดและอาจปิดเร็วกว่ากำหนด หากมีคนสนใจมากนะครับ ให้ติดตามช่องทางการสื่อสารอย่างเป็นทางการของเขานะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตช่วง Pre-sale นะครับ ซึ่งผมมองว่าน่าจะระดมทุนถึงเป้ามั้งครับ ก็อาจจะปิด Pre-sale นะครับ ถ้าไม่มีก็อาจจะขยับไปเรื่อยๆ ก็ราคาก็ค่อยๆขยับขยับขยับตามที่เขาได้เคลมไว้ว่า สอง วันเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือ Bitcoin Hyper นะครับ Layer ทู Project ที่นำเอาเทคโนโลยีระดับ Solana มาเชื่อมต่อกับ Bitcoin นะครับ เพื่อสร้าง Ecosystem ที่เร็วกว่าถูกกว่านะครับ แล้วก็ทำได้หลายอย่างมากกว่า แต่จะสำเร็จหรือไม่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาทำตาม Roadmap แล้วก็ Delivery ออกมาได้จริงหรือเปล่านะครับ และถ้าคุณคิดว่า Bitcoin ไม่ควรหยุดอยู่แค่การเก็บมูลค่านะครับ และควรทำ DeFi และอื่นๆได้เหมือน Ethereum Bitcoin Hyper อาจเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจครับ ซึ่งตอนนี้นะครับตัวโปรเจกต์ก็ยังอยู่ในช่วง Pre-sale นะครับ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นศึกษาเพิ่มเติมกันให้ดีๆนะครับก่อนตัดสินใจลงทุน แล้วก็ก่อนจะจากกันไปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้กระผมแอดสมาร์ทหน้าเด็กแห่งโลกเว็บสาม เจ้าของเพจ AeAh Crypto GameFi ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บายจ้า
อย่าลืม DYOR กันด้วยนะครับ แอดสมาร์ทณเดชน์แห่งโลกเว็บสามเป็นห่วง